สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหมาเหงาสตอรี่เหมือนเช่นเคยนะครับ ห่างหายกันไปเมินนะเพราะว่าบ่มีเวลาได้ถ่ายแล้ว ก็วันนี้นะครับเป็นวันว่างๆว่างทุกวัน ก็เลยว่าจะมาถ่ายคลิปให้ดูกันละกัน วันนี้เราจะ ปามากินข้าวนะครับ วันนี้ผมอาจจะปามาทุกท่านมากินข้าวรับรองว่าร้านเนี่ยอร่อย อร่อยเด็ด แต่ก็ต้องพยายามมองหาห้องน้ำไว้นะครับ เพราะว่าร้านเนี่ย กินทันทีขี้ทันควัน <laughs> ก็เดี๋ยวจะเป็นร้านอะไรอย่างนะครับเดี๋ยวฝากไปติดตามกันตัวตอนนี้ผมถึงหน้าร้านละตอนเนี้ย เขากำลังเล็งพอเจ้าของร้านอยู่ว่าเปิดก็บอกเปิดนะครับเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ย ส่วนมากนี่คือ4-5 โมงนะครับ ถึงจะลุกได้ บ่ฮู้ว่าเพลียเพราะอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นร้านอย่าง ครับ นี่ครับนี่ครับเอามาถึงร้านแล้วนะครับ อันนี้คือเจ้าตี่นะครับ
สวัสดีค่ะ เจ้าตี้ค่ะตายอย่างแม่ค้าค่ะ หนูแทบจะไม่ใช่นักร้องคนหนึ่งแล้วว่าหนูแทบจะว่าแบบว่าเป็นแม่ค้าจริง ๆ คนหนึ่งแล้วว่า
จริงๆจริงๆรายการเปิดนี่ผมต้องเฟกก็ได้นะเพราะว่าเขาชิวๆ
ใช่
<laughs> วันนี้ครับมาอยู่กับตีไก่ย่างบัวบานนะครับ
เจ้าส้มตำไก่ย่างหมูหันบัวหันค่ะ
ก็
ร้านบัวหันคันที่เชียงรายค่ะ
มา อุดหนุนเห็นหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นไรครับ ขายดีก็พี่
กับมดตู้ทุกวันเลยนะเพราะว่าขายแค่วันละ 4ไม้
มด อ๋อวัวหันมดตู
วัวหันมดแต่ไก่เหลือเต็ม อันนี้ไก่ที่อยู่ในตู้วันนี้ถ้า
<laughs> อันนี้ไก่เทียมไก่เทียมไก่
ท่านผู้ชมเห็น ไก่เทียมไก่เทียมเพราะว่ามันอยู่แล้ว4 วันแล้ว
อ๋อ
อูเล่นเฮาย่างวันต่อวันค่ะ
วันต่อวันวันค่ำคืนหุ่ง
เจ้าย่างวันนี้มันค่ำคืนห้องวันผู้ขายไม่
โอเคครับเอาไปสั่งดีกว่าเออ วันนี้คุณพี่จะต้องตำส้มให้คุณน้องกิน
ได้เลยเผ็ดไหมจ๊ะ
ชอบเก็ตมากมาก
ชิดแตกอ่ะ
เออ
อ๋อถ้าเป็นขวัญชัยนะจะตำลาวแบบใส่น้ำตาลเผ็ดเผ็ด
เอล
แม่นก็
เฮ้ยเมื่อกี้ลืมเลขคอร์ส
จริงเหรอ
ยอกยอก
เป็นแต่
หยาบได้หยาบได้ช่องนี้หยาบได้ นี่นะครับช่วงนี้อาร์มมามันก่อนพี่
ฮะ
ไออาร์มมาสั่งมันนะ
โอ้วางนี่อามบอกค่อยได้สั่งไก่เด้อ
สั่งอะไรอย่าง
บ่สั่งเลย กูเตือนจะต้องเอาไก่ไปส่งแล้วสิกันนี่ลาบ
เออ
เอาไปส่งปุ่นน่ะบ้านสวนปุ่นน่ะ
อ๋อ
หมอจะปากูไปสัมหีสีแตกกันจะได้ไหม
นี่ครับ ผงชูรสนี่บัใส่เลยมันก็
ใส่เนี่ยกำลังจะใส่ หันกล้องไปบุญกำหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โอ้โหไอ้แผ่นนครพอบุญเหรอ
ปึ๊บ อ๋อนี่มัน ผงชูรสที่แบบผสมผลต่อสุขภาพ
ใช่เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของแป้งมันสำปะหลัง
เอาเนี่ยมาลองมาชิมดูนะครับ ว่าฝีมือ ของเซเลบคนนี้จะรสชาติเป็นจะไรนะครับ
เจ้าล่ำเหลือฟรีตีนหน่อยนะฮะ
อันนี้เปิดมาเมินยังพี่
ร้านเอ้ยมาขายน้องพรพี่มาขายนี่กี่เดือนแล้ว
อ่า
ประมาณ2 เดือนกว่าที่ย้ายมาจากคุณนะเจ้า
อ๋อ
หวานน้อยเนอะแบบว่าใส่หม้อให้มันมีรสชาติ
อ๋อเพราะพี่
แต่ก็เป็นตำลาว
อ่า
โอเค
โอเค
เออฮีแบบ มาได้เจ้าข้าเจ้าไปโคตรขี้กั้ง
เอาจริงอ่ะอันนี้คือต่ำจางอ่ะพี่
ฮะ
ก็ว่าออกกล้องมาได้
โอ้ปกติก็เป็นมื้อต่ำนะร้านเขาจะคนต่ำส้มประมาณ3 คน
อ๋อ
นี่มีน้องพรมีน้องส้มมีบัวบานคือแบบ ลูกค้าจะมาถ้าจะกินเพื่อนจะมาสั่งเลยว่าจะกิน
อืม
รสมือของไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ส่วนมากจะมา
อยากขายใครมาอยากมาหักเลือดฝีมือบัวบานกับบอก
แต่ส่วนมากจะมาสร้างของบัวบาน
โอ้ส่วนใหญ่เลยเด้อ แล้วน้ำพรเนาะ แห่พรป่าปา ทำไมถึงมีโควิด
นะครับ
งานการก็ไม่ได้ทำ มานั่งขายปิ้งไก่ไม้10 บาท แต่กับพออยู่ได้ดีเหลือบ่มีอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ขายงี้ดีกว่า
ใช่ แต่เศรษฐกิจจะอี้ขายหีปุตื่น
ตำส้มแล้ว ตำส้มเสร็จแล้วนะครับตำส้มเสร็จแล้วนะครับ เกือบมาได้กินแล้วครับ
ยังไม่ได้เซตเตื้อ
อ๋อ
ยังไม่ได้เอาใส่ผักใส่อย่างเตื้อ
เออเออ <laughs> จานอะไรพี่
แล้วก็
จานอะไร
40 บาท
อ๋อเพิ่มท็อปปิ้งได้ไหมก่อนเลือกท็อปปิ้งได้
เพิ่มท็อปปิ้งได้ ท็อปปิ้งกับมีเต้าที่มึงหันเนี้ยกุ้งกับอันเนี้ย
เออดีดีดี
แน่ เหมือนชำนาญ
อ่า
โอ้โหไม่ กล้องตก นึกว่าหนูแฮมสเตอร์
เออพี่
ตกใจไปหมด
เรียบร้อยแล้วตำส้มโฆษณาไก่เลยค่ะ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันละจะโดนไม้เสียบโอ้ยหนีบมันจะโดนไม้เสียบไม้หีบเสียบตูดซ้ายมีหูขี้เสียบตูดขวามีปีก ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ก็แล้วแต่หนูมีงบก็ได้ละกล่องไทยกล่องนี่ชาแนลนี่
เออ ได้หมด150
150การนี้ไป40เดี๋ยวนี้แหม110 บาทอะ
เออเอาไก่เอาไก่เอาไก่พี่โฆษณาเอาอันไหนที่คือมันล้ำสุด
เปี้ยอร่อยทุกอย่างนะไก่เปี้ย
อันไหนอ่ะที่ออกเร็วสุดอ่ะ
ถ้าออกบ่อยสุดก็จะเป็นโครงกับตูด
ปัจจัยปัจจัยขี้ออกไวสุด
ที่ออกบ่อยสุดกับตำส้มกูเลย
เอา
ก็จะเป็นโซนนี้
เอาไก่กล้าเรือพี่ได้บอกไก่อ่ะ
แหมก็อยากจะแจกแบบว่า อุปกรณ์สร้างทารกให้กับตากล้องนะคะ กินยาระบายได้หมดเลยนะคะพี่น้องหา channel นี้ channel นี้ชื่ออะไรคะ channel อะไรคะ
เฮ้ยมาเงามาเงา
channel หมาเหงานะคะสำหรับหมาก็ต้องกินโค้ง เอาไปหนึ่งก่อนเอาอย่างละหนึ่งไปก่อนดีกว่า
อะอย่างละหนึ่งดีกว่าเนาะ
มันจะได้อุ้ยพอหนังด้วย
หนังหี
หนังหี
หนังหีไก่
หนังหีหนังหี กุนจูน แล้วกับปีก อันนี้เอาปีกน้อยเพราะเนื่องจากว่า channel นี้มันบ่ค่อยมีเงิน
ไอถึงแล้ว เรียกคอแล้วนะ
ไป มาในตำนี่ ตำคนเดียว
นี่นะครับเลิศ
ลองใกล้หัว
เอามาอยู่ครับเซเลบ ของเรานะ
อ๋อ มึงเรคคอร์ดละกะ
เรียกคอละเอาเลย
เดี๋ยว อย่างว่ามัดผมปูด
เอา
เป็นได
เพราะไก่ที่ขวางได้เลยกำส้มกับเพราะ
โอ้โห บ้าตัวนี้ พูดไปเลยเนอะ
เฮ้ยแก้วบัง บางคนจะขึ้นมาแก้วอย่างนะมันคือมันมีแก้วใสเนาะ เราเลยต้องใส่แก้วมืด ไอ้อย่าง ลื่นปืนนะ
ลำอยู่นะ
<laughs> ล้ำอยู่เนี่ยครับจากส้มมาถ้าขายยากมากี่ต้องมากี่โมงเบะ
หาหมอแต่ขาเจ้าอยู่
มา
โอ้ยโอ้ย พอนไข้หัว
ใครอยากมาจิ้มผมมีมาได้ครับ
ร้านนะเจ้าเปิดประมาณบ่าย 2 โมงครัวเปิดนะคะ เริ่มมาได้เลยแต่จริงๆแล้วเขาก็ตั้งของตั้งอย่างกระเตรียมไว้ถ้าเกิดอย่างพร้อมก่อนเขาก็ขายก่อน
ถ้าบัตรสะดวกมา
สั่งแกร็บได้เจ้าฟู้ดแพนด้าก็ได้ร้านบัวหันคันที่
ถ้าบัตรสะดวกที่จะกิน
ถ้าบัตรสะดวกจะกินมึงมาต้องหักเลย พอเลย
เอาปีกินนะกินนะ
กูคงว่ากรรมวิธีบอกให้สะอาดกูเลยบอกให้กิน กูเป็นคนเนี้ยเนาะ
อันนี้คือจำเป็นต้องรีวิว
อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลองจิ้มเพราะอันนี้คือความตอแหลรีวิว ดูคุณผู้ชมดู
เฮ้ยมันเหมือนเข้าเครื่องครับพี่ แล้วอ๋อมันเป็นยัง
น่า ว่า เก็บมาฮะ
นะได้แล้ว
แบบต้องแล้วต้องแล้ว ประกอบฉากมันจะได้ใช้
เป็นพ่อ
หนุ่มครับ
เป็นยังไงพ่อพี่
หายใส่โซดาบ้า
เป็นไงปีของช่วงนี้สถานการณ์โควิดนี้
สถานการณ์ช่วงนี้กะ น่าจะเป็นเหมือนกันหมด
อู้เป็นตัวกี่เป็นตัวอ่ะ
แต่มีวันนั้นน่ะมีละออนอันนี้ ของขวัญชัยอันนี้ให้จิมเลย วันนี้ก็เขาก็ดีใจนะที่มันคนมายังมาตักขอสูตรขออย่างเฮาเนี่ย
สูตรไก่นี่
วันนั้นมีน้องใช่
ไผ่นะ
มีน้องสาวคนหนึ่งจากในเพจตักมาแบบว่าจะขายไก่มันจะต้องลงทุนเต้าใด
อืม
มีสูตรที่เฮาไลฟ์สดแล้วในเพจเป็นสาวชัยภูมิ
อืม
เขาก็เลยบอกแนะนำบอกไปเลย
ผีดูใจดีตัวน้องนั้นมี
ชายผู้ดีที่รออยู่
อ่ะ
จตุรัสน้ำแดงเกษตรสมบูรณ์ ผู้เขียวบางคุณสมบูรณ์ไปต่างกัน
แล้วนะครับพี่น้องเทปนี้ อืม
อะไรอย่างก็
กับช่วงนี้คือเบรกได้ละพอได้แล้วมันเนาะ
มึงก็กินไปเรื่อยๆอู้กันเนี้ยกัน แล้วมึงก็ไปตัดต่อเอาคนเดียวกัน
เออนี่ปล่อยรันยาวเลย
อ๋อจริงเหรอ
อืม
ซิปไปก็คือซิปไป
เอออันนี้เลยผมว่าเขาแบบเรียวไทม์
แล้วไผ่จะพอนะเรียวไทม์ซิปไป
เอ้ยจากมันก็เหมือนเขาไล่สดไงพี่
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะตอนนั้นเนาะเราจะนึกถึงว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ช่วงไลฟ์สดนะคะคุณคะ ค่ะอะไรคะคุณเคนโจอะไรคะ
อู้ อู้ถึง
อย่าเข้ามาป่วนไลฟ์สด
โควิดแบบจบ
อีสัตว์
เฮ้ยพี่
อย่าโมโหยังให้กูได้โมโห
รีวิวไกลกว่าเก่าหน่อย
ตั้งหีมึงนะ ยากอะ
รีวิวไกลกว่าเก่าหน่อย ทักหน่อย
ไก่ย่างบัวบานสวยงามคงทนมิติใหม่แห่งการย่างไก่ข้างนอกไหมในไม่สุกปามปามปาม
อืม
หยอกหยอกหยอกเป็นไบโพล่าค่ะ อารมณ์ไม่ค่อยคงที่แต่รูหีอะคงทน
พี่ เอาจริง
เดี๋ยวของกูอู้ของความคมกูก่อน
<laughs> เออได้18บวกได้เลยอันนี้ 3บวกได้
เออ ใช่ความรักอาจจะไม่เที่ยงแต่เรื่องบนเตียงเลยเที่ยงก็ได้
ตาบอดนะเปิ้นว่าสามีมาเจ้าตาบอดอ่ะ
ปามปามปาม สามีแม่เจ้าตาบอดกะเออคนเฒ่าชอบว่าอย่ามาโห่ บาใส่เกิบเดี๋ยวขี้ตึกมุ่นเข้าตีนนะว่าขี้ตึกมันอยู่ในหูขี้มันไปมุ่นตีนได้ยังไง
อืม อืม
สมัยแต่ก่อนก็เชื่อเห็นนะ แล้วคนใหญ่บอกว่าห้ามรับแบบว่าคาบเกี่ยวกับแมลงอ่ะ
แม่นพี่
ห้ามรับแมลง
จะรับไหลกะ
3-4 โมงเออผีจะสำหูขี้เจอกูบ่ใส่เจ้าในเลยกูขาดใจ
อัน นี้บ้านไหน
เข้าไปนอนกึ่งหูขี้ท่าคือผีมาสำ
ไม่ใช่อันนี้บ้านไหน
บ้านกูเนี่ย
อันนี้ตาเหรอ
บ่ต้องตัดเด้อ เอาวะเนี่ยสาธุเอาสาธุว่ะสุมา เอาใส่กับใส่คอมันได้
อืม
เพิ่นบอกว่าห้ามรับแม่แรงแต่มันก็คือกุศโลบายว่าห้ามให้นอนแม่แรงเพราะว่า
อืม เดี๋ยวมันจะนำมารับ
ใช่แม่คืนจะนอนบัดรับ
อืม
สัมเตียพ่อแม่เพิ่นจะสมาลกุยเนาะแล้วลูกกับบัดรับเพิ่นกับบัดได้สมาลกุยเนาะ เออ
เออ
แต่เหรอเพิ่นก็เลยฮื้อหล่ออน่ะห้ามรับแม่แรง
รับ อืม
ฮื้อนอนแม่ตอนถ้าตอนแม่ตอนเฮามานอนเฮาจะไปนอนแม่แรงไง
อ่าอ่า
เฮาหนัวเล่นน่ะ
อ่า
เปิ้นก็เลยบังคับให้เฮากินข้าวตอนแล้วฮื้อนอนเลย
อืม
เป็นอย่างตายอรไทยใส่เสื้อจะอี้ละงาม แล้วเป็นอย่างกูใส่เหมือนกูจะไปตัดอ้อย อันนี้ขอบคุณแก้วน้ำนะคะของน้องชายน้องต่อ
รสชาติอีเลยนะ
รีวิวไปแล้วนี่มีรูปด้วยสวยมาก และก็มีเคสโทรศัพท์ตัวแค่150
โอ้ย
บาทเข้าไปติดตามในเฟซบุ๊กบันได้เลย
กั้นใจลื้อแล้วไหม
อะไรยัง
ไกลอะ
กั้นใจหาตายอะมึงเสี่ยงไหมแล้วน่ะ
ก็จะไปกินนี้ <laughs> รีวิว
อ้าวนางกับแม่อ้าว อย่าใช้คำว่าจำเป็นกิน
จะเป็น จะเป็นล้ำวันนี้
ได้นะกะ
อีปี
ว่าถามอะไรถามมาเดี๋ยวมีอะไรจะตอบเลย
มีคนอยากขึ้นปีเล่าไอ้เรื่อง รักแรกพบตีหนองหลวงซิตี้
<laughs> บ่ใจรักแหละพบ
อ๋อ
มันคือรักฉาบฉวย อมโคยกลางหนอง
<laughs>
บาถือว่าอมโคยเพราะโคยบ่ได้อม
เออเออ
แต่โดนสัมหีกลางหนองหลวง ตาตุจะที่จะตามแม่น้ำคงคาเนาะ ลูกจ้างได้ไปสัมหีกลางหนองหลวง
<laughs> มันเป็นยังไงเปีย
บ่ได้ตั้งใจจะไป ตี้หนองบ่ได้ตั้งใจจะไป ลงน้ำหรอก
เออ
มันเป็นหญ้าไซอ่ะ
เออเออ
แล้วมันปกคลุม you know
เออเออมาหาร
เฮากับกะเฮาบาหานเฮาก็นึกว่ามันเป็นแผ่นดิน
มันเป็นงานอย่างถึงไปดิน้องหลวง
งานลอยกระทง แล้วเปิ้นก็จะมีเปิ้นแบบ
เออ ทำไมมัน ทำไมเขาถึงว่าลอยกระทงอ่ะต้องเป็นวันที่เสียตัวเพื่อผมเข้าใจ
ไปจะบอกหัวไปเสียงค้างกับเสียงบัดทบมันจะไปตัวกันล่องๆหรือเปล่า
<laughs>
ในความรู้สึกหนาลอยกระทงเสียตัวคู่ปีอะ
อืม
คือเรื่องของเรื่องคือ
อ้าว
มันเป็นงานลอยกระทงแล้วกระเทยอะจะซื้อบัตรเข้าไปสมัยแต่ก่อนจะเป็นซูเปอร์โปรโมชั่นเป็นอย่างเงี้ย
เทคคีฟูนเอ
มันจะมีเทคขี้ฟูน
เออรถบัม
รถโอ้ยรถบงรถบัมบ่มีเทคขี้ฟูนลำวงเหียอย่างกะสมัยแต่ก่อนนี่เป็นลูกค้าแต่บัดเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นบัวบานเฮาก็เลยแล้วแบบ
เออ
ถ้าเริ่มเป็นบัวบานแล้วบอกเฮาก็เลยได้ไปเป็นนักแสดงในงานมากกว่า
อืม
โอ้สมัยแต่ก่อนงานพ่อขุน10 คืนกูได้ผัว10 คนบอกเลย
<laughs> บอกไผ่
อันนี้ บอกทุกคน อันนี้คือแบบ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจเลยนะ
เออ
ภาคภูมิใจของกูและวงตระกูลอับอายนะ
อ่ะยกก่อนยกก่อนก่อนจะเล่าก่อนจะเล่าเดี๋ยวมันจะยาวมันจะยาว
บา ยากินน้ำบาได้ห้ามมายก
ยกน้ำบาดายกน้ำบาดา อ้ายคิวเนาะน้ำนี่
มอ
<laughs> อันนี้เป็นโคตรโคตรลูกมัดเลยจริงนี่นะจริงๆ
ถึงวันนี้ถึงเดี๋ยว เรื่องหนองหลวงเนี่ย
เออ
ถึงวันนี้กูปะหน้าบาฮันกูยังจำได้อยู่นะ
เออแล้วมันจำได้เหรอ
มันถึงหูถ้ามันพอ
<laughs>
ถ้ามึงอ่านนี่มึงก็ตึงจำได้ว่าเป็นมึง
เอาเทปนี่จริงๆมันปล่อยเทปปล่อยไปก่อนหนึ่งเทปแล้วนี่
ใช่ จำบ้านมึงได้ตัว <laughs> เข้าไปในฮั่นแล้วบอกเขาก็จะเอาเหล้าเถื่อนลูกบ้านเปื้อนไป
ใส่ขวดพลาสติกก่อน
Yeah เปื้อนเหมือนใส่ขวดแก้วไป
อ่า
ใส่สมัยก่อนเอาถุงใต้เซลเข้าไปเนาะแล้วก็ไปให้ใส่ขวดน้ำเนาะเป็นขวดน้ำก็เอาลูกบ้านไป
อืมอืม อืม
คือเขาจะมาซื้ออย่างในงานเลยเนื่องจากว่าเขามีสตางค์มา50 บาท
กราบวัดแหม
เข้างาน30อีเนาะ
อืม
แล้วก็เข้าเทค20 บาทก็เป็น50 บาทเหล้าเขาก็ลูกบ้านไป
อ่า
กับแก้มไม่ต้องห่วงว่ามึงจะได้กินลูกชิ้นน่ะนะหอมสดๆมึงมีสิทธิ์ได้กิน เพราะเนื่องจากว่าเอาสตางค์หอมกันเป็นการเหล้ากายาและกันเลี้ยงเบา
<laughs> เราอย่าง เออ
อันนี้เรื่องแต่
เรียกบาวที่สำคัญก่อนเนาะ
เลี้ยงเบาสำคัญถ้าเรามีเหล้าวินาทีนั้นคือฮุขี้มึงมีก้าเหลือคำ บ่าวบ้านจะต้อยกุ๊กกี้เฮามาล่องๆเพราะมันจะมากินเหล้าฟรีของเฮาและซึ่งเฮามาต้องได้ซื้อเหล้าเพราะบ้านเปื่อนไปโฮงต้มเหล้าเขาก็เลยไปเอา เหล้าบ้านเปื่อนมาไปลักป่อมัน
อืม
ยิ้มสมะแล้วมาเลี้ยงบ่าวแล้วก็มีป้าใจกับมากินกับเฮาเนาะป้าใจกับมาตุยเฮาอีกอะ
อืม อ่า
แล้วก็เสลียสลัมสำจึกนะกะจะออกไปเหี่ยวแล้วก็ตุยก้นกันไปกับมือกันไปโอ้พอยังแฟน
อันนี้ ไข่เป็นคนตัว
ไอ้ยังก็
ปจายเป็นคนตัวว่าปีเป็นคนตัวไป
ป้าใจตุยกูโอ้ยกูถึงบอกแล้วถ้ามีเหล้าฮุคีมีการเหลือคำ
อืมอืมต่อต่อต่อ
เขาจะไปเหี่ยวแล้วก็แบบคิดแต่งไปเหี่ยวนะเนาะแต่ไม่ได้ไปเหี่ยวคือจะเอาเบานะแล้วป้าใจก็คือหูเหมือนทรงซิกกันนะหูกัน
เออ ช่วงตอนท่านขึ้นหนังเหี่ยวแล้วก็ว่ายืนเหี่ยวอยู่
บ่าได้นั่งเหี่ยวบ่าได้ยืนเหี่ยวเลยอย่างสักอย่าง
เออเออ
คือปอย่างเข้าไปถึงปุ๊บกูหันหญ้าปกคลุมกูคือว่าเป็นหญ้าแน่นอนแล้วมันมืดๆมันอยู่หลังเทคที่ฝุ่น
กายก่อน
กายหญ้าคาเนาะเออหญ้าอย่างหญ้าไซอ่ะ
เออ เออ
บักกายจะได้อ่ะ
เออเออต่อ
หญ้าไซอ่ะมันซ้ำอ่ะ
เออ
แล้วก็ย่างเข้าไปลงตุ่มก็เปียงเกิงหน้าแข้งเพ่บาหันมาพูดพร่ำทำเพลงอย่างสักอย่าง แกเตียวกูลงกูก็กลัวเตียวเปี้ยกูก็ดึงไว้หัวข้างอันนี้ข้างบาหันกระโจกโคยมาทรายเลยอ่ะ
มันแสดงว่ามันแข็งอยู่แล้ว
เออมันพร้อมอยู่แล้วเพราะว่าเขาอนอัวเข้าใจคำว่าอน
อ๋อคือปน
อัวคือลวน
ปนเปื้ออยู่ละปนเปื้อ
ลวนอะลวนภาษาอีสานลวนคือแบบ
อ๋อลวนลามลวนลาม
ลวนลูกมาลวนเขาอะละอ่อนน้อยมา
อ๋อ เออเออเออ
วันแห้งวันขาเขาห้องอนอัว
อ่าอ่าอ่า
เออ เขากัดอยู่กันในเทคขั้นมาก่อนละหน้าละมันก็ถ้าจะคุยแข่งพอ
อืมอืม
อันนี้ละ
เฮ้ยในเหล้ามันใส่อย่างหรือเปล่า
บ่ได้ใส่หยังถ้าใส่หยังกูกับคุยแข่งตัวมันนะก้า
เออ
นั่นน่ะตอนนั้น
ใครเป็นคนสั่งมาทำพวกเรา
มันสัมกู หูอีกูสัมคืนก็ได้นะบ้านนี้ถ้าคิงพอคลิปนี้นะ มึงมาหาก็ได้เลย บัดเดียวหาพร้อมแล้วแต่ก่อนหาเก่งแต่บัดเดียวนี้เก่งมาก
เอาต่อต่อพี่มันจบเลย
ก็ไปรอหน่อยเออนี่กี่ได้มันก็ดึงอุ้ยใส่เตียวขาสั้นสีชมพู
ก็มันเป็นคือเปิดอ่ะที่ปีลงไป
โอ้เม็ดน้ำเลย
อืม
ลงไปมันก็แก้เตียวกูลงแล้วมันก็สัมหีกูตวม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 แล้วเราบอกพอมันเซตกิดเนาะเขาก็บอกว่ามันเซตแบบเซต
เออ อันนี้ผักอะเช็ดจิต
มันเอื้อ อีแล้วเราบอกมันก็ขาใจแบบดึงคอยออกขาใจใส่เตียวหล่นขึ้นฟังปล่อยกูไว้ในกลางน้ำ
นี่ว่าจะต่อยกสอง
บ่มีช่วยกูใส่ตรงใส่เตียวสักอย่างแล้วกูก็ขาใจเอาน้ำล้างก้นล้างก้นแล้วก็ใส่เตียว
แล้วเตียวล้อมันเปียกอะ
เตียวกูเปียะน้อยเดียวแต่ของมันอะลงเกิงขาเลยของมันเปียะหมดนะเตียวยินอะ แล้วกูก็ขาใจเดินขึ้นฝั่งเนาะเดินขึ้นฝั่งโดยบ่ได้เช็คตัวเอง
เออ
เขาก็ใส่เตียวใส่อย่างเรียบร้อยก็เดินไปแล้วคือ
มันมืดเนาะ
มันมืดแล้วเขาออกไปที่สว่างก็คือหมูแม่ก้าขายลูกชิ้นทอดหมูแม่ก้าขายอย่างมูนั้นอะ
อืม เออเออ
เขากระหันละอีสองตัวนี้มันไปตัวการแล้วออกมาบาหันเตียวเปียะมาอย่างอันอย่างนี้ละขาใจหล่นไปเข้าเทค
เออ เออ
แล้วเขาเดินไปก้นมาแบบเขากับแปลงหน้าแบบเอ๊ะเขามองอะไรฉันเนี่ย
อืม
หารู้ไหมว่า หากบัวลอยเต็มขากู หากบัวลอยสีดำๆอ่ะที่เป็นเป็ดบัวลอยอ่ะ
เออ
หากบัวลอยกาผำกาอย่างหูเขียวลื่นเงินพ่องดำๆพอยังหมอยเนี่ยเต็มขากูก็ขจายเอามือหูดออก
เออ
หูดออกคือตอนนั้นอ่ะเขาหูเลยอะว่าเฮาปากันไป something wrong กันในหนองหลวง ประมาณนี้เรื่องนี้นะ
เออ
มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานบริสัมหีกันในน้ำมันจะเป็นผำ
อะไรอ่ะ หมาเห่าเครื่องบิน
กูให้กูไม่ได้เฮา
อ๋อ
หันเครื่องบินแล้วง่อม
นี่อย่างงอบนี่อย่าง
กูไม่ได้ขี่เมินละ
เฮ้ยอีปี
ตั้งแต่มีโควิดอะ
ปีเอาอี
อะไร
เอาอยู่ด้วยกันสองคนละ เล่าขอนกูจ๋าหน่อย
มึงอะกล้ากูอะปะกล้า
มาใจเปิดใครพูดมาปีเราจะเล่ามาจะได้เด้อขยับกล้อง อ่า
กูถึงปูนะ
เป็นโค้ชตี
คือโอกาสคนหนึ่งอันนี้เรื่องแต่เลย
อ่าอ่า เออเออ
ถ้าโบบานอ่ะตีได้ไปเวิร์กพอยต์กาไปมีการมีงานนี่ย้อนปู
เออเออ เอาไหมเอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ค้อนอย่างหัวแจ่งซอบอ่ะ เออเออ
ไม่มึงกับยังหนูปุ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยววิบหน่อยวิบหน่อย
คือคอนเทนต์นี่มึงจะเอาตัวเก่าก็จะเอากู
เอาทั้งสองไงอย่ามันคอมโพสกล้องมาได้
อ๋อ
เอออ่ะ
ก็อู้ถึงปูปูน่ะเป็นคนที่
ปูถึงปู ปูไม่อยู่
ปูบายูนี่เนาะ
ปูไปอยู่ปูอยู่
แต่คลิปนี้ปูก็ตึงได้หัน
บาหารปูบัจจิพอ
คุณปูน้อย
ปูบัจจิพอรายการเปิด
ปูเป็นคนให้โอกาสคนอันนี้เรื่องจริง
เออปูบัจเจ
พอเคนน้องเคนน้อยฮะ
ปูบัจเจปูบัจเจพอรายการเปิด
บ่พอยังได้มึงเป็น back channel เปิ้ล
บัจใจอันนี้คืออันนี้ชาแนลส่วนตัว
เออมึงแต่มึงก็เป็น back channel ของปูไงแล้วกับปูก็จะบ่พอมึงอีก
อืม แกมเจพอจะเกิด
เออแล้วแต่
อ่ะเราได้สะดวกทางสะดวกเราเลย
เออ แต่ก่อนน่ะเขาก็
ตัวเอาไกลมาก็ได้นะเวทเนี่ย
เก่งใจปูเนาะเข้าหาปูยาก
อ่า เฮ้ยมันใช่เหรอ
จริงสมัยแต่ก่อนน่ะ
เอาความจริงเอาความจริง
เรื่องจริง
<laughs> เดี๋ยว
ตั้งแต่ห้องเพลงไหนเลยคือปูอ่ะคือแบบเป็นแต่คนละสาย
เออเออ
ยอมรับว่าไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรก
อ่า
เพราะว่าเขาคนละสาย
เอาละเฮ้ย เอาละเฮ้ย
คนละสายคือปูเป็นสายฮิปฮอป
เอามาฮือมึงกินไอ้
เป็นสายแรป
อิ่มแล้ว อืม
เป็นสายแรปสายอย่างอี้นะคะคุณผู้ชม
อ่า
แล้วกับข้าเจ้าเป็นสายแบบยาวๆหมอลำกำเมืองอย่างอี้
นางหีนี่เหนียวขนาดเนาะ
นางฮีนางไก่นางฮีบ้านป้ออย่างงี้มาปิ้งขายนางไก่
เออ
แล้วเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็อยู่ในโซนของ เปิ้ลก็เป็นสายแรปเปอร์
yeah
เฮาก็เป็นสาย entertain
ขอสักท่อนสักท่อนสักท่อนเพลงกูสักท่อน
มีให้แค่เท่านี
เอาท่อนแรปท่อนแรป้ท่อนแรปท่อนแรป
ที่ปูแต่งคือบอ
เออเออ
แล้วที่ลืมน่ะ
เออเออเออ
เธอเป็นหนึ่งออกซิเจนที่ทำให้ฉันมีลมหายใจเธอเป็นกิ่งไม้เธอเป็นลูกฟืนมาควันมาสูงมาเป็นแสงไฟมาส่องมาชี้นำทางเป็นแสงสว่างท่ามกลางหัวใจแต่เธอไม่มาจากไปแล้วหลังจากนี้จะอยู่ยังไงมานั่งสนใจแล้วใช้มือปาดน้ำตาไปแค่ขนมจีนเปล่ารสไรรสชาติเพิ่มขาดน้ำยา
เย้ล่ะ เออ
รำพึงรำพันหาเธอไม่ว่าตอนตื่นหรือตอนหลับตาแล้วเธอนั้นมาจากฉันไปตอนนี้เธออยู่ยังไงอุ๊บกูจำมาได้แล้ว เคยคิดว่าพอจะจบแล้วนะท่อนตะเกีย
เออเออเออแต่จำผิดไปกำ
รสชาติน้ำยา ลำพึงรำพันหาเธอไม่ว่าตอนตื่นหรือว่าตอนหลับตา
อืม
ถ้าหากได้ฟังเพลงนี้โปรดเธอคนดีจงช่วยกลับมา
อืม
ซาวตบมือมา
มามาใส่มาใส่มาใส่
ซาวตบมือมา ใส่ซาวตัวก็เวลาตัดต่อ
มาเอา อ่ะ
อย่าทำเรา
จบ ไปยังเรื่องกูจะจบยัง
จบแล้วกะ
ว่าไปเลยเห็นน้อย
ไปอู้อย่างทำน้อยมา
เห็นน้อยเห็นน้อย
เอามึงงูเลย แต่ปูบ่มีอย่างเลยปูบ่มีอย่างจากฮื้อเล่าเพราะว่า
แน่ใจแน่ใจคิดดีๆ
บ่มีแต่
แน่ใจ
เป็นคนปุ๊บปั๊บอีอ่ะ
อู้ออกมา
ปูเป็นคนปุ๊บปั๊บ
ข้อดีไปละขอข้อเสีย
ปุ๊บปั๊บ
อย่างเดียวเอ้ย
ปุ๊บปั๊บเลยจะเอาอย่างกับแบบโอ้บ่ได้เตรียมกันแล้วกับปุ๊บปั๊บ
เออแกได้ไง
คนสิเยอะ มึงไปอู้ย
เฮ้ยปิดรายการก่อนโอเคครับสำหรับเทปนี้ของหมาเหงาสตอรี่นะครับมาบุกร้านขายไก่บัวบาน
อันนี้คือหมาเหงาสตอรี่
แมน
หมาเหงาสตอรี่ในเทปนี้
<laughs> เอาได้
หมาเหงาสตอรี่ในเทปนี้นะฮะขอฝากร้านบัวบานด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณน้องเบาเป็นอย่างสูงนะเจ้านะ
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณก็พอแล้วพี่
ขอขอบคุณ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เออขอบพระคุณครับพี่ ที่ข้านตัด
ขอบคุณ ขอบคุณน้องบ่าวนะเจ้าที่มาช่วย
เออ พี่
รีวิวร้านวันนี้
จริงๆจำเป็นต้องรีวิวก็ได้เพราะว่า ช่องคนแบบคนพอมานัก
อ๋อคือเหรอ
ซิปสาวปลาย <laughs> แก๊กแก๊ก
ใช่ปะ เฮ้ยกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณครับ
ถ้าใครไม่กดไลค์กดแชร์ channel นี้ขอให้
อ่ะ
มองผ่านๆไป
โอ้ต้องกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
เออ
สาวตัวมือต้องมาค่ะสาวตัวมือต้องมาขอให้กดไลค์กดแชร์ใน channel นี้ด้วยถ้าใครบอกกดไลค์กดแชร์มึงดูทำไม ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วค่ะ
อันนี้เทปนี่นะครับเราขวัญประจานปีบูมคนเดียวเด้อเป็นคนเล่าเปิดมาได้เล่าเด้อ
มึงชงหนึ่งเลย
เปิดมาได้เล่าเด้อ
ฝากบอกไปถึงปุจจาลองไม้นะคะในเทปนี้นะคะบาขวัญชงหนึ่ง
บัดเอ้ยผมไม่ได้ชงผมแค่แบบ
มึงชงเลย
ถามความคิดเห็นถามความคิดเห็น
ก็บ่ได้อุ้ยยังบ่ดี เปล่าเลย
อันนี้ตอนเรคคอร์ดกล้องอะไรครับเดี๋ยวตอนเขาคัดเซตแล้วก็อันนี้มาเต็มเลย
บัวบานหน้ายังไงหลังอย่างนั้น แต่เนี้ยอุ้ยกูเป็นยาง
โอเคครับก็ขอปีคลิปนี้มาเพียงเท่านี้นะครับไว้มาอุดหนุนประมาณ
ค่ะ
เอาจะได้เนี่ยพี่จบจะได้
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีกราบสวัสดีทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะ
มึงปีเรคคอร์ดก่อนกะ
มาจะปีละ
ขายครัวก่อน
น้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาลอย่าคิดมาก
เจอใส่ไฟไงคะพี่